ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำมันพรายปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ อันนี้เป็นแม่สุมาลีนะครับ ผีตายโหงเกิดอุบัติเหตุตายนะครับ เอาตะแกรงร้อนรองจากตะแกรงลงผีนะครับทำออกมาสีดำสวยงามนะครับเฮี้ยนตั้งแต่ยังไม่ได้เผาเลยนะครับ เพราะว่ารถมอไซค์ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เกิดสตาร์ทขึ้นเองได้นะครับ ผมเลยต้องมาตามปู่อ้วนหมอเวียงไปสะกดนะครับ อันนี้คือแม่สุมาลีนะครับ ผมครับ นี่นะครับผมครับ นี่นะครับแม่สุมาลีนะครับเขย่าให้ดูพอเขย่าแล้วจะดำปิดเลยนะครับ ผมครับ มีขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กนะครับ ผมครับนี่นะครับเขย่าดำปิดเลยนะครับ ท่านจะเอาสายสิญจน์ผูกแล้วก็ผ้ายันผูกไว้นะครับ ปิดไว้นะครับ ผมครับ เวลามีน้อยนะครับเอามาให้ดูนะครับเนี่ยครับ แม่สุมาลีนะครับ มีไม่กี่ขวดนะครับ ขวดเล็กแบบตะกรุดก็มีนะครับ ยาวๆนะครับเนี่ยแต่เขานอนก้นหมดแล้วนะครับ ต้องเขย่าแรงๆถึงจะดำแต่มันเป็นขวดแก้วเล็ก ผมก็ไม่กล้าเขย่าแรงนะเนี่ยนะครับ พอเขย่าดำปิดเลยนะครับ ผมแม่สุมาลีนะครับ ปู่อ้วนหมอเวียงนะครับเฮี้ยนมากนะครับ ใช้ดีทางเสน่ห์เลขกลโชคลาภการพนันขันต่อนะครับ แม่สุมาลีปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ โอเคนะครับ สนใจเข้ามนสมุทรสาครนะครับ ผมครับ 09226718